นี่เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ
ตัวนี้เป็นบีบีแบบว่า
หนูท้ายนู้นหน่อยมาเดี๋ยวทาให้ นี่คือการเกลี่ย เกลี่ยเราต้องเกลี่ยตามเข็มนาฬิกา นี่ มับ แต่อันนี้สำหรับอันนี้คือเขาใช้เยอะเพราะว่า เราจะแสดงลิเกใช่
เราแต่งหน้าหนาใช่
มับ ไปกินอะไรมาเนี่ย เป็นการเกลี่ยเค็มเกลี่ยเค็ม ค่อยๆครับเนี่ยคือเนื้อมันแบบว่าเกลี่ยง่ายนะครับ แต่นี้น้องนุ่นใช้เยอะนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราให้หนูเกี่ยวเอามือเกี่ยไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเอาฟองน้ำตบอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้คนแบบ แพ้ง่ายใช้ได้นะทุกคนน้องๆหนูๆใช้แบบ
อ่ะ
นี่ อย่างนี้ถ้าใครที่แบบว่าแต่งหน้าหนาแบบนุ่นแบบลิเกอ่ะก็คือใช้ พับ ตบลงไป
เพราะว่าอันนี้คือเขาแต่งหน้าลิเกนะครับอุ้ย
เราแต่งหน้าหนา
ขอบคุณครับ
ครับ นี่เห็นไหมทุกคน
นี่ คือสบาย
พอเราใช้
เข้าแล้ว
สบายๆเลยเพราะว่าอันนี้มัน
หนักหน้าไหม
ไม่เบา
โหหน้าเนียนมาก นี่
นี่ครับ นี่คือใช้แบบเราใช้เยอะมากนะเมื่อกี้ใช่ป่ะนุเราใช้
เยอะ